สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาน้องทามุมาเข้าคลิปด้วยวันนี้ น้องทามุจะกลายเป็นพิธีกรร่วมในการพูดในคลิปนี้ของเราวันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้ที่แบบ เป็นคำถามที่โดน inbox มาถามเยอะมากตั้งแต่เริ่มทำเพจแต่ก็ไม่ได้มาพูดสักทีเพราะว่าตอนนั้นก็แบบไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้นะตอนนั้นก็สนใจในเรื่อง skin care มากกว่าแต่รู้สึกว่าคนถามเรื่องนี้มาเยอะมากมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปอ่าน paper อ่าน journal ต่างๆหรือว่าไปศึกษาเพื่อที่จะมาตอบคำถามให้ทุกคนได้รับรู้นั่นก็คือคำถามที่ว่าการใช้กลูต้าไทโอนในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทาการกินการฉีดหรือว่าการสะกิดที่หน้าเนี่ยมันช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าคนที่อายุประมาณเดียวกับเราอะนะก็คือคนที่เกิดเอ่อตอนแบบตอนที่อายุประมาณแบบตอนนี้ยี่สิบถึงประมาณสามสิบจะโตมาพร้อมกับคำว่ากลูต้าไทโอนเท่ากับคำว่าขาวพวกเธอเป็นไหมส่วนฉันเป็นนะคือแบบได้ยินกลูต้าไทโอนเมื่อไหร่อ่ะเอ้ยก็ก็แบบจิตสำนึกมันก็ขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยมันคือตัวที่ทำให้ขาวหรือเปล่าเพราะแต่ก่อนเขาจะแบบโอ้คนรอบข้างฮิตกินฮิตฉีดกลูต้าไทโอนมากเราก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ค้นหาคำตอบให้ทุกคนแล้ว โดยก่อนที่เราจะมาพิสูจน์ว่ากลูต้าไทโอนเนี่ยทำให้ขาวจริงหรือเปล่าเรามารู้จักกับกลูต้าไทโอนดีกว่าว่าสรุปแล้วน้องเขาคืออะไรมีประโยชน์อะไรมีเพื่ออะไรจริงๆแล้วเนี่ยกลูต้าไทโอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ในร่างกายเราทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วร่างกายเราสามารถสร้างกลูต้าไทโอนเซลล์เราใช้กลูต้าไทโอนอยู่แล้วในการทำอะไรเราใช้กลูต้าไทโอนในการเป็นสาร antioxidant ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ซึ่งมันเป็นตัว antioxidant ที่ใช้เยอะมากที่สุดในเซลล์เลยดังนั้นเนี่ยกลูต้าไทโอนนอกจากจิตสำนึกที่ทุกคนคิดว่ามันทำให้ขาวแล้วมันยังเป็นสาร antioxidant ตัวหนึ่งที่ดีด้วยทำไมเราต้องมี antioxidant เพราะว่ากิจกรรมต่างๆของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการเผาผลาญอาหารการหายใจหรือว่า stress ต่างๆหรือว่าการอักเสบการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสร้างอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นเหมือนตัวร้ายที่เวลามันไปเจอเซลล์หรือว่า ดี เอ็น เอ ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เซลล์พวกนี้บาดเจ็บและเกิดการชราตัวแก่ตัวลงหรือว่าทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการตายเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยดู aging ดูชราแล้วก็ดูเสื่อมดังนั้นการมี antioxidant เนี่ยมันก็จะช่วยกำจัดพวกอนุมูลอิสระพวกนี้ทำให้เซลล์เราเนี่ยไม่เสื่อมก่อนวัยอันควรแล้วก็ไม่ age ก่อนวัยอันควรแล้วก็ไม่ตายก่อนวัยอันควรดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในร่างกายเพราะว่าร่างกายเราสร้างมันอยู่แล้วมันช่วยในกระบวนการไหนของ antioxidant ถ้าทุกคนรู้จักตารางของ antioxidant ตึงที่เราได้ร่ำเรียนมาในสาย anti aging ที่เรากำลังเรียนต่อนะก็คือตัวกลูตาไทโอนมันช่วยในกระบวนการที่มันช่วยลดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือว่า เอช ทู โอ ทู ตัวนี้มันก็เป็น antioxidant ตัวหนึ่งที่มันถูกเปลี่ยนมาจากซูเปอร์ออกไซด์หรือว่า โอ ลบ สอง เนี่ยมันก็จะโดนเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้จาก เอส โอ ดี ก็เป็น antioxidant ตัวหนึ่งก็คือฟังแบบไม่ต้องเข้าใจนะพอมาเป็น เอช ทู โอ ทู เนี่ยมันต้องใช้อะไรมันต้องใช้กลูตาไทโอนถ้าใครเห็นบนตารางมันก็คือ gsh gsh ใช่ตัวนี้คือกลูตาไทโอนมันจะทำหน้าที่เปลี่ยน เอช ทู โอ ทู เนี่ยให้กลายเป็นน้ำกับออกซิเจนซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อร่างกายมันจึงเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญในการในกระบวนการ antioxidant glutathione เนี่ยมันเป็นเวลามันเอ่อเปลี่ยนหรือว่าทำงานเป็น antioxidant เสร็จแล้วสารบางตัวหรือว่า antioxidant บางตัวเนี่ยเมื่อมันเปลี่ยนทำงานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวสารตั้งต้นในการที่จะให้เกิดอนุมูลอิสระตัวต่อไปเธอคิดออกป่ะแบบไปช่วยเขาแล้วตัวเองก็จะพร้อมเป็นอนุมูลอิสระนั่นก็คือมันเป็น antioxidant ที่ไม่ดีแต่กลูตาไทโอนเนี่ยเป็น antioxidant ที่ดีก็คือไปช่วยแล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนไปเป็นอนุมูลอิสระก็คือเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเพราะว่านางมีตัว disulfide bond ก็คือมันจะค่อนข้างแบบแน่นดังนั้นมันไม่เปลี่ยนอันนี้ก็ไม่ต้องฟังก็ได้เพราะว่ามันไม่ไม่ได้แบบสำคัญอะไร <laughs> กลูตาไทโอนมันคืออะไรกลูตาไทโอนมันคือการรวมตัวของ amino acid ทั้งหมดสามตัว amino acid เนี่ยเป็นหน่วยที่ย่อยที่สุดในโปรตีนใช่ไหมก็คือมันจะมีหลายตัวมากแต่กลูตาไทโอนเนี่ยเกิดจาก amino acid ทั้งหมดสามตัวนั่นก็คือตัว L-cysteine glycine แล้วก็กลูตามีนดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้กลูตาไทโอนเราสามารถกิน amino acid สามชนิดนี้ได้ก็คืออีกรอบ L-cysteine glycine กลูตามีนซึ่งมันก็มีอยู่ในอาหารอยู่แล้วและกลูตาไทโอนมันก็มีอยู่ในอาหารทั่วไปอยู่แล้วโดยมันจะพบมากที่ไหนพบมากที่ผักสดมะเขือเทศอะโวคาโดหรือว่าส้มพวกนี้ก็จะมีกลูตาไทโอนเยอะต่อมาเราจะมาเข้าคำถามกันว่าเออนอกจากตัวกลูตาไทโอนที่เราพูดไปตอนแรกแล้วว่ามันเป็น antioxidant ตัวหนึ่งที่ดีแล้วมันทำให้ผิวขาวได้ยังไงก็คือการค้นพบเอฟเฟกต์ของกลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวขาวอ่ะมันเกิดจากการที่เขาใช้กลูตาไทโอนในการรักษาโรคแล้วเขาใช้ในปริมาณมากแล้วปรากฏว่าคนไข้มันขาวขึ้นเขาก็เลยได้ศึกษาแล้วก็มาใช้ในทางแบบ beauty มากขึ้นโดยการศึกษาว่าทำไมกลูตาไทโอนมันทำให้ผิวขาวมากขึ้นก็เพราะว่าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันเปลี่ยนจากเม็ดสีที่มันคล้ำหรือว่ายูเมลานินก็คือเม็ดสีของคนที่ผิวคล้ำเนี่ยให้กลายเป็นฟีโอเมลานินก็คือเม็ดสีที่มันขาวขึ้นหรือว่าคล้ำลดลงมันไม่ได้ลดจำนวนเม็ดสีนะแค่มันเปลี่ยนเม็ดสีที่มันคล้ำให้กลายเป็นเม็ดสีที่มันจางลงหลายคนจะเข้าใจผิดว่ามันลดเม็ดสีไม่ใช่มันเปลี่ยนเม็ดสีย้ำอีกครั้งเปลี่ยนจากยูเมลานินกลายเป็นฟีโอเมลานินต่อมาเราจะมาตอบคำถามที่ว่าการกิน การฉีดหรือว่าการทามันช่วยในการขาวหรือเปล่า ทางเราก็ได้ไปค้นคว้า paper หรือว่างานวิจัยต่างๆ มา ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเยอะมาก เพราะมันอยู่ในทาง cosmetic นะที่เอามาใช้ดังนั้นเนี่ยการศึกษามันก็จะไม่เยอะมาก เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแพทย์อะไรในโรงพยาบาล โดยเขาสรุปมาง่าย ๆ ว่าการทากลูต้าไทโอนเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทาก่อนนะ การทากลูต้าไทโอนเนี่ยใน paper ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่นี้ก็ประมาณ สองถึงสาม อันนะนะเขาใช้ สองเปอร์เซ็นต์กลูต้าไทโอนมาทาผิวเป็นเวลา สิบ สัปดาห์เปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้ทา ผลปรากฏว่าคนที่ทาตัว สองเปอร์เซ็นต์กลูต้าไทโอนเนี่ยมันทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นจริง อือหืออันนี้ก็เป็นงานวิจัยแต่ว่ามันก็มีข้อเขาเรียกว่าความน่าเชื่อถือก็ยังไม่มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนคนที่ร่วมในการทดลองอ่ะเป็นหลักสิบอ่ะก็คือไม่ได้เยอะมากดังนั้นเนี่ยก็ความน่าเชื่อถือมันก็จะไม่เยอะมาก เพราะว่างานวิจัยที่น่าเชื่อถือมากก็คือต้องมีคนร่วมทดลองเนี่ยเยอะพอสมควรอันนี้ก็คือเป็นหลักสิบแต่ว่าถามว่ามันก็น่าใช้ไหมก็คือก็ถามเรานะ เราก็รู้สึกว่าเออ มันก็น่าใช้นะ เพราะว่าการทาเฉยๆแล้วก็งานวิจัยเนี้ยเขายังบอกอีกว่ามันไม่มี side effect หรือไม่มีผลข้างเคียง ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้าง safe สำหรับใครที่ใช้ สองเปอร์เซ็นต์กลูตาไทโอนในการทาผิว แต่ว่าเราก็ให้คำตอบแบบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าทาแล้วมันจะขาวจริงหรือเปล่า เพราะว่าจากงานวิจัยเนี่ยผู้ร่วมทดลองมันก็ไม่กี่คน แล้วก็ความน่าเชื่อถืออีกอย่างหนึ่งที่มันแบบทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงก็คือมันไม่ได้มีการควบคุมว่าคนที่ร่วมในการทดลองอ่ะจะได้ไปแบบกินอย่างอื่นมาหรือเปล่า การเจอแดดแตกต่างกันไหม การใช้ครีมทาผิวส่วนประกอบอื่นๆแตกต่างกันไหมเธอ get ปะมันไม่ได้มีการควบคุมตรงนี้ดังนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือมันก็จะยังไม่มาก แล้วก็คนที่ทำงานวิจัยเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ขาย substance หรือว่าเป็นบริษัทที่ขายตัวกลูต้าไทโอนเอง ดังนั้นความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงมาอีก ต่อมาเราจะมาพูดถึงแบบกินกัน แบบที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากว่าแบบกินมันช่วยหรือเปล่า ถ้าเอาตามหลักการจริงๆอะนะ คือกลูตาไทโอนแบบที่เราบอกไปว่ามันประกอบด้วย amino acid ทั้งหมด สาม ตัว เมื่อเธอคิดภาพตามนะ เมื่อเรากินเข้าไป amino acid เนี่ยมันคือหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีน เมื่อมันไปถึงกระเพาะถูกไหม แล้วมันก็โดนย่อยด้วยเอนไซม์ในกระเพาะที่มันใช้ย่อยโปรตีน มันจะทำให้ตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันก็หายไปกลายเป็นกรด amino acid สาม ตัวแบบที่เราบอกไป แต่ว่าเขาก็คิดแบบนี้แต่เขาก็อยากรู้ว่า เออแล้วมันจะทำให้กลูตาไทโอนในเลือดมันเพิ่มจริงหรือเปล่า เขาก็ได้มีการวิจัยกันในคนที่กินกลูตาไทโอนไปทำงานวิจัยก็คือให้คนกินกลูตาไทโอนแล้วก็วัดระดับกลูตาไทโอนก่อนกินกับหลังกินในเลือด อันนี้ย้ำในเลือดนะ เพราะเขาต้องการวัดว่าเออ มันย่อยเสร็จแล้วมันก็จะกลับกลายเป็นกลูตาไทโอนอีกหรือเปล่า ปรากฏว่าคนที่กินกลูตาไทโอนเนี่ยเขาวัดแล้วว่าระดับกลูตาไทโอนเนี่ยเพิ่มขึ้นจริง เพิ่มขึ้นจริงย้ำก็คือมัน โดนย่อยแล้วมันก็กลายเป็นกลูต้าไทโอนในเลือดเราอีก งานวิจัยที่บอกว่าตัวกลูต้าไทโอนเพิ่มขึ้นจริงเนี่ยมันมีประมาณสองอันแล้วก็ทั้งสองอันเนี่ยทำโดยบริษัทที่ขายตัวกลูต้าไทโอนนั่นเองดังนั้นมันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือมัน ไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็ประชากรที่เข้าร่วมการทดลองก็น้อยอยู่แบบที่เราบอกไปว่าความน่าเชื่อถือมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากดังนั้นก็ฟังหูไว้หูไม่ต้องเชื่อทุกอย่างอะนะเขาก็ได้ทำการทดสอบใช่ไหมแล้วเขาก็พบว่ากลูต้าไทโอนในเลือดในคนที่หลังกินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงอืมแล้วก็เขาก็ได้ทำงานวิจัยให้คนที่กินกลูต้าไทโอนเนี่ยโดยที่ในงานวิจัยส่วนใหญ่คนที่กินกลูต้าไทโอนจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมกินไปในระยะเวลาประมาณสี่ week หรือว่าสี่สัปดาห์ สี่ถึงแปด สัปดาห์นะแล้วแต่งานปรากฏว่าคนที่กินกลูต้าไทโอนระยะเวลาในช่วงนี้ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม สี่ถึงแปด week เนี่ยปรากฏว่ามีผิวที่กระจ่างใสขึ้นกว่าคนที่ไม่กินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้อนกลับไปตอนแรกว่า คนที่ร่วมงานวิจัยก็ยังไม่เยอะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆเขาก็ไม่ได้ควบคุมมากดังนั้นความน่าเชื่อถือมันก็ยังไม่เยอะมากแล้วก็งานวิจัยส่วนใหญ่ก็โดนทำด้วยบริษัทที่แบบขายกลูต้าไทโอนนะเธอเธอ get ป่ะดังนั้นเนี่ยเราก็เอ่อ keep in mind หรือว่าเก็บไว้ในใจไว้ว่าเออมันอาจจะมี bias หรือว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรการเอ็นเอียงได้ดังนั้นก็คิดว่าเรามาเล่าให้ฟังละกันสำหรับใครที่กินก็ไม่ต้องกินเยอะนะกินประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมพอผลข้างเคียงจากการกินเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีใน report นะในงานวิจัยที่เราไปหามาส่วนอีกรูปแบบหนึ่งที่ช่วงนี้มันก็มีขายบ้างแต่มันก็หาซื้อได้ไม่เยอะในไทยก็คือกลูต้าไทโอนแบบอมใต้ลิ้นเขาบอกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการอมใต้ลิ้นเนี่ยมันจะทำให้กลูต้าไทโอนเนี่ยดูดซึมดีกว่าการกินแล้วก็เร็วกว่าปริมาณที่ใช้ก็น้อยกว่าเพราะว่าในลิ้นเราใต้ลิ้นเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเส้นเลือดดำเยอะดังนั้นเนี่ยเมื่อยามันละลายใต้ลิ้นมันก็จะซึมแล้วก็เข้าไปในหลอดเลือดดำได้ดังนั้นเนี่ยการที่กลูต้าไทโอนในรูปแบบอมใต้ลิ้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่โดสที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมน้อยกว่าตัวแบบกินประมาณสิบเท่าแล้วก็มันก็มีงานวิจัยเหมือนกันก็ได้ผลแต่ว่า population ต่างๆอะไรแบบนี้มันก็ประชากรที่เข้าร่วมการวิจัยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะดังนั้นก็แล้วแต่ว่าคนดูทุกคนจะพิจารณาเอาเองต่อมาเราก็อีกตัวหนึ่งที่ฮิตฮอตกันมากตามคลินิกความงามต่างๆนั่นก็คือกลูต้าไทโอนแบบฉีดกลูต้าไทโอนแบบฉีดเนี่ยมันช่วยได้จริงหรือเปล่าแล้วมันก็ส่งผลยังไงบ้างซึ่งในงานวิจัยที่เราไปอ่านมามันก็มีบอกไว้ว่าการฉีดกลูต้าไทโอนเนี่ยโดยปกติแล้วมันต้องฉีดที่โดสประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมโดยบางงานวิจัยก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งหรือว่าบางงานวิจัยก็ฉีดอาทิตย์ละสองครั้งซึ่งการฉีดกลูต้าไทโอนเข้าเส้นเลือดดำเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ ตัวกลูต้าไทโอนเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดแน่ๆ แล้วก็ออกฤทธิ์แน่ๆ แต่ว่าสิ่งแน่ๆเลยที่เราจะได้จากการฉีดกลูต้าไทโอนนะนะก็คือประโยชน์ในการเป็น antioxidant คือทางการแพทย์เขาก็ใช้ตัวนี้ในการลด side effect ของการคนไข้ที่ on chemotherapy หรือว่า on chemo นั่นเอง หรือว่าในการ neuroprotection ต่างๆ เขาก็ใช้กลูต้าไทโอนอยู่อันนี้ได้ประโยชน์ในทางการแพทย์ส่วนความสวยงามความขาวได้หรือเปล่า งานวิจัยนี้เขาก็มีคำตอบให้ คือเขาใช้ กลูต้าไทโอนประมาณ หกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะ ผลปรากฏว่าใช้ หนึ่งถึงหนึ่ง ครั้งถึง สอง ครั้งต่อ week แล้วแต่งานวิจัยเนี่ยผลปรากฏว่ามันก็ทำให้คนที่ฉีดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นจริงกว่าคนที่ไม่ฉีด แต่ว่างานวิจัยที่บอกว่าใช้ สอง ครั้งต่ออาทิตย์อ่ะเขาพบผลข้างเคียงนั่นก็คือคนที่เข้าร่วมงานวิจัยเนี่ยมีบางคนที่ทำให้มีตับอักเสบเกิดขึ้น หรือว่ามีบางคนที่เกิดอาการแพ้แบบรุนแรงเกิดขึ้น หนึ่ง คนที่แพ้แบบรุนแรง ดังนั้นเนี่ยการที่มีผลข้างเคียงเนี่ยมันก็จะทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเอ้ยการฉีดเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าแต่สำหรับเรานะงานวิจัยที่มันเกิดผลข้างเคียงอ่ะคือเขาฉีดบ่อยเกินไปเธอบ้าหรือเปล่าใครจะฉีดกลูต้าไทโอนสองครั้งต่ออาทิตย์ โดยปกติเขาก็ฉีดประมาณสองครั้งอาทิตย์หรือว่าเดือนละครั้งอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้ต่อต้านในการฉีดกลูต้าไทโอนนะเพราะอย่างน้อยมันก็จะได้ฤทธิ์ในการ antioxidant แต่ว่าผลของความขาวเนี่ยจากงานวิจัยคือเขาทำทุกอาทิตย์เลยเออดังนั้นก็ ถ้าเรารับกับความเสี่ยงได้หรือว่าผลข้างเคียงได้เราก็ก็ตามใจพวกเธอให้พวกเธอคิดเอาเองว่าสรุปแล้วมันดีหรือเปล่าทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนไม่มีใครกล้าฟันธงว่าการกินกลูต้าไทโอนแล้วขาวแต่มันก็มีงานวิจัยส่วนหนึ่งที่มันบอกจริงๆว่าการใช้กลูต้าไทโอนใน route ต่างๆเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นแต่มันต้องย้อนกลับไปที่เราบอกตั้งแต่แรกว่าประชากรที่เขาใช้ในการวิจัยอ่ะมันยังน้อยอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ทำโดยบริษัทที่ขาย substance ยาดังนั้นความน่าเชื่อถือมันก็จะมีไม่มากแต่ก็ให้ทุกคนไปตัดสินใจเอาว่าจะใช้หรือไม่ใช้ต่อมาเราก็ไปอ่านเจอใน paper หนึ่งเขาบอกว่าผลข้างเคียงของการใช้กลูต้าไทโอนเป็นระยะเวลานาน มันจะทำให้เกิดอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือถ้าคนที่ผิวคล้ำเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้อย่างที่เรารู้มันก็อาจจะทำให้เกิดการผิวกระจ่างใสขึ้นเมื่อผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นก็คือเม็ดสีมันมันเป็นแบบฟีโอเมลานีนนะนะดังนั้นเนี่ยคนที่เคยใช้ชีวิตแบบตากแดดเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิด การระคายเคืองผิวได้เพราะว่าเมลานีนเนี่ยมันไม่ได้เข้มเหมือนเดิมแล้วดังนั้นเนี่ยการปกป้องแสงแดดเนี่ยมันก็จะลดลงมันก็จะทำให้เกิดการแสบแดงระคายเคืองได้แต่อีกอันนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจก็คือผลข้างเคียงจากการใช้กลูต้าไทโอนเป็นเวลานานนะนั่นก็คือมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างกลูต้าไทโอนที่เราควรจะสร้างเนี่ยลดน้อยลงอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เรา เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจกับผลข้างเคียงดังนั้นเนี่ยถ้าใครใช้เราก็แนะนำควรจะใช้แค่แบบ short term ไม่ต้องใช้นาน รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสแล้วก็พอแล้วก็ maintenance หรือว่ารักษาไว้ด้วยการใช้แบบทาแทนหรือว่าแบบกันแบบใช้กันแดดแทนก็จะ safe ต่อร่างกายเรามากกว่า ต่อมาการใช้กลูต้าไทโอนคู่กับวิตซีเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมผลของกันและกัน เพราะอะไร เพราะว่าตัวกลูต้าไทโอนเองเนี่ยแบบที่เราบอกไปนอกจากจะเป็น antioxidant นอกจากจะเปลี่ยนจากยูเมลานินเป็นฟีโอเมลานินแล้วตัวของมันเนี่ยยังทำหน้าที่รีไซเคิลวิตามินซีเพราะว่าอะไร เพราะวิตามินซีเนี่ยเวลามันออกฤทธิ์แล้วหรือว่ามันเป็น antioxidant แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวิตามินซีในรูปของที่แบบไม่ได้แบบไม่ active อะก็คือไม่ได้ทำงาน ตัวกลูต้าไทโอนเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ตัววิตามินซีตัวที่ไม่ทำงานเนี่ยกลับไปทำงานอีกครั้ง หรือว่าเป็นการรีไซเคิลทำให้วิตามินซีเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นที่นิยมกันหรือว่าที่เขาฮิตในการกินกลูต้ากับวิตซีหรือว่ากลูต้าแบบกินยี่ห้อต่างๆ เขาจะผสมวิตซีมาด้วยอะนะซึ่งถ้าเราจะ recommend สำหรับคนที่อยากกินมากๆ แบบที่เราบอกไปแล้ววิตซีถ้ามันจะได้ผลมันต้องประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เธอก็ไปดูว่าวิตซีที่เรากินเนี่ยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมหรือเปล่า ส่วนกลูต้าไทโอนแบบที่เราบอกไป ถ้าเป็นแบบกินก็ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่ถ้าเป็นแบบอมใต้ลิ้นก็ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัม เป็นต้น เราลืมอีกแบบนึง คนก็คงจะได้ยินแบบกลูต้าไทโอนแบบฉีดที่ผิวนะ อันนี้เราก็ลองไปหา paper มาดู ผลปรากฏว่าเขาอ่ะบอกว่ามันไม่ มันไม่ค่อยมี paper เลยนะ แบบฉีดหน้าหรือว่าการเรียกว่า meso อ่ะ เออ มันไม่ค่อยมี paper รองรับว่าการใช้กลูต้าไทโอนแบบฉีดเข้าไปในหน้าเนี่ย มันจะทำให้ฝ้าหรือว่ารอยดำลดลงหรือเปล่า แต่เขาสรุปว่ามันอาจจะร่วมๆกันจากหลายอย่าง เพราะว่าการฉีดกลูต้าไทโอนเข้าไปในหน้ามันไม่ได้เป็นกลูต้า pure ๆอยู่แล้วในตัวยา มันก็จะยังมีแบบพวก antioxidant อื่นๆ เช่นแบบ lipoic acid L-ascorbic วิตามิน E อะไรแบบนี้เป็นส่วนประกอบของตัวยา เขาก็เลยสรุปว่ามันอาจจะขาวจากหลายๆอย่าง หรือว่ามันอาจจะทำให้แบบฝ้าหรือว่ารอยดำจางลงจากหลายๆอย่าง แต่มันก็ยังไม่มีงานวิจัยใดๆมาสนับสนุน อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ว่าใครฉีดเราได้ผลแล้วก็ยินดีด้วย แต่สำหรับเราเราก็ เออเราไม่เคยฉีดแบบ meso ที่เป็นกลูต้าไทโอนมาก่อน ถ้าใครฉีดแล้วก็ได้ผลก็สามารถมาเม้นในนี้ได้เลย เราจะมาสรุปกันสรุปการ กิน การทา การฉีดกลูต้าไทโอนเนี่ยมันตามงานวิจัยที่เราอ้างอิงมาเนี่ยมันได้ผล แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดูด้วยว่าปริมาณที่ใช้เนี่ยมันถึงหรือเปล่า แล้วก็การทาการกินเนี่ยจาก paper ที่เราอ่านมาเนี่ยมันไม่พบ side effect เลย แต่ว่าการฉีดเนี่ยถ้าฉีดถี่เกินไปหรือว่าฉีดปริมาณที่เกิน หกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อยเนี่ยมันก็ทำให้เกิด side effect หรือว่าผลข้างเคียงแบบที่เราบอกได้ เช่น ตับอักเสบหรือว่าอาการแพ้กลูตาไทโอนแบบรุนแรงนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าดูคลิปนี้จบแล้วมันก็จะอาจสามารถตอบคำถามหลายๆคนได้เนาะว่าสรุปแล้วมันขาวจริงหรือเปล่าสำหรับเรามันก็ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ถ้าใครแบบใช้แล้วได้ผลก็ยินดีด้วย แต่ถ้าใครใช้แล้วไม่ได้ผลแล้วก็อาจจะไปหาทางเลือกอื่นๆ เช่นการทาครีมกันแดด การหลบแดดเอง หรือว่าการใช้สาร antioxidant อื่นๆ ก็ได้ที่มันค่อนข้างจะ safe แล้วก็ประหยัดกว่า อ่ะสำหรับวันนี้เราก็พูดมาเยอะแล้ว หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนสำหรับใครที่มีคำถามอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาใต้คลิปได้ เราก็จะพยายามอ่านแล้วก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์แล้วก็มี topic ไหนที่มันน่าสนใจแล้วก็จะหยิบยกมาทำเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้รับรู้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Extern Bahboh ด้วยจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ฉันเอง ไปจริงๆแล้วจ้ะบ๊ายบาย